เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมมูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมมูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมมูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมมูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมมูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมมูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมมูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมมูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับหรือร้านขายยาที่เป็นสมาคมอ่ามูลนิธิหรือสมาคมร้านขายยาเขาจะมีข้อมูลบอกเลยครับว่าร้านขายยาใกล้บ้านของฉันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเข้าร่วมโครงการกับสปสช
อ๋อ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ โซเชียลเลย
search ได้เลยนะครับใกล้บ้านมีทุกแห่งทุกจังหวัดทุกอำเภอแน่นอนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของมูลนิธิเภสัชชุมชนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ